ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรนะครับ คุณผู้ชมเพจดังเขาแชร์เป็นคลิปนาทีชีวิตฮะเมื่อรถรับส่งนักเรียนเนี่ยเป็นรถกระบะนะแล้วก็มีการต่อหลังคา มีที่นั่งเด็กๆเขาก็นั่งกันปรากฏวิ่งมาขับมาเนี่ยฮะถนนเส้นนี้แล้วมีเด็กล่วงลงมาจากรถ ในจังหวะนั้นคุณผู้ชมครับน่ากลัวมากเพราะถ้าหากว่ามีรถตามหลังแล้ววิ่งแล้วเบรกไม่ทันคือทับร่างน้องเต็มๆแต่โชคดีว่ารถไม่ได้ทับร่างน้องน้องก็ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งตามรถรับส่งนักเรียนของตัวเองต่อไปได้ เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยนะฮะน้องเนี่ยใส่ชุดพละอายุ10 ขวบเป็นเด็กผู้ชายน่าจะร่วงลงมาเพราะประตูหลังรถปิดไม่แน่น บวกกับน้องมีการหยอกล้อเล่นกันกับเพื่อนด้วยแล้วคงจะไปกระแทกหรือว่าร่วงหล่นลงมา และคนที่นั่งดูแลหลังรถมีหรือเปล่าที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีอันเนี้ย ต้องเน้นย้ำว่าอย่าประมาทคุณต้องมีคนคอยควบคุมดูแลเด็กๆแต่ถ้ามีแล้วก็ต้องไปเข้มงวดความปลอดภัยให้หนักขึ้นไปอีกเพื่อจะได้ไม่เกิดเรื่องเศร้าเพราะไม่มีใครอยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะฮะฟังคำเตือนเพิ่มเติมครับ
ถ้าเป็นรถประเภท2แถวเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือ2ประการสำคัญเลยก็คือว่าจะต้องมีตัวประตูท้ายจะต้องมีเหล็กกั้นหรือว่าประตูปิดท้ายจะล็อกให้เด็กไม่มีการล่วงหล่นอันที่2ต้องมีพี่เลี้ยงเด็กโดยเฉพาะเด็กที่เป็นชั้นอนุบาลลงมาหรือจริงๆควรจะมีตั้งแต่ชั้นประถมด้วยซ้ำ2ประการนี้จะต้องมีสำหรับรถที่เป็นรถที่ใช้รับส่งนักเรียนฝากไว้สำหรับรถลักษณะนี้ในต่างจังหวัดเยอะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์ด้วยถ้าจะประยุกต์เอามาใช้รับส่งนักเรียนก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยประตูกั้นแล้วก็ ต้องมั่นใจอีกชั้นหนึ่งก็คือมีพี่เลี้ยงดูแลเด็ก
ย้ำอีกครั้งนะครับรถรับส่งนักเรียนจะต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยมีประตูปิดกั้นที่แข็งแรงมั่นคงรวมทั้งต้องมีครูหรือว่าพี่เลี้ยงประจำรถด้วยเพื่อคอยดูแลส่วนตัวเด็กๆนั้น ระวังนะอย่าเล่นกันหยอกล้อกันจนเกิดอันตรายนะฮะและนี่คือทั้งหมดครับของช่วงสติข่าวในวันนี้